ข่าวลือวันเปิดตัวของ iPhone 12 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันไหนเดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ ก็กลับมากับพบกับอาตี๋รีวิวนะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้อัปเดตในเรื่องของแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับมีคนปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับวันเปิดตัวของ iPhone 12 ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาบอกหมดเลยครับว่าในอีเวนต์วันนั้นเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ในแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีสินค้าอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะครับผมก่อนที่ฟังกันนะครับผมมีคำถามนะครับว่านอกจาก iPhone แล้วเนี่ยเพื่อนๆรอสินค้าอะไรอย่างอื่นอีกบ้างนะครับ Apple Apple Watch หรือว่า AirPower หรือว่า iPad นะครับผมคอมเมนต์เล่าตี๋โอฟังนิดนึง หรือว่ารอแค่ iPhone 12 เท่านั้นรักเดียวใจเดียวเลยนะครับ <laughs> คอมเมนต์นิดนึงนะครับตี๋โอเราอ่านอยู่ แล้วก็เรื่องสำคัญนะอย่าลืมกด subscribe channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาเจอกันบ่อยๆ อัปเดตข่าวแบบนี้บ่อยๆ นะครับผมป่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ Twitter ที่ใช้บัญชีชื่อ iHackTo นะครับผมซึ่งคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขามีแหล่งข่าวจากภายในนะครับ partner เขาเรียกว่ามีแหล่งข่าวที่เป็น partner กับ Apple อะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออ นอกจากนี้ก็จะมีแหล่งข่าวที่อยู่ใน Twitter นะครับ คอยรายงานให้เขานะครับผมเขาได้บอกว่านะครับจะมีวันเปิดตัว iPhone นะครับผมวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ โดยที่ Apple นะครับเขาได้จัดอีเวนต์นะครับเป็นแบบออนไลน์อีเวนต์นะครับเหมือนกับที่จัดในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ น่าจะเป็นวิดีโอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยในงานแน่นอนครับพระเอกของงานนะครับนั่นคือ iPhone 12 แน่นอนนะครับ แล้วก็ในงานนะครับยังมีการเปิดตัวนะครับ Apple Watch ด้วยนะครับผมอ่านอกจาก Apple Watch นะครับก็ยังจะมี iPad คาดว่าจะเป็น Gen แปด นะครับ โดยที่นอกจากนี้เนี่ยยังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวที่หลายคนนะครับ คิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ได้ล้มเลิกไปแล้วนะครับใน Apple นั่นคือ AirPower จะกลับมาใหม่นะครับ AirPower นี่จริงๆ เปิดตัวในงานเดียวกันกับ iPhone แปด กับ iPhone สิบ นะครับผม แต่ว่าประกาศในงานจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจะมาวางขายในช่วงสิ้นปีหรือปีหน้า ปรากฏว่าถัดมาจากปีนั้นเนี่ยสรุปสุดจนแล้วจนรอดนะครับ AirPower ก็ไม่ได้มีการวางขายแต่อย่างใดนะครับผม Apple เลยตัดสินใจประกาศออกมานะครับว่าล้มเลิกการพัฒนาแล้วนะครับ บอกให้ทุกคนไม่ต้องรอแล้วนะครับ ขอโทษทุกคนออกมาขอโทษทุกคนเลยนะ คิดว่าพับโปรเจกต์นั้นไปซะแล้วนะครับผมแต่ล่าสุดนะครับก็มีข่าวลือว่าจะเอาโปรเจกต์เนี้ยกลับมานะครับ แล้วก็จะมีการวางขาย AirPower นะครับในวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ มีการเปิดตัวและกลับมาวางขายอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ว่าปีนี้นะครับจะยังเปิดตัวเหมือนเดิมนะครับตามข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่ากันยาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะวางขายจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอมาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับตามปกติแล้วเนี่ย Apple เนี่ยถ้าเขาจัดงานเปิดตัวนะครับผมเปิดตัว iPhone เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งจดหมายเชิญนะครับไปก่อนหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็ถ้ามีงานจริงๆนะครับในวันที่สองเนี่ยเราน่าจะได้เห็นจดหมายแล้วนะครับผมเชิญสื่อต่างๆนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็ไม่แน่ใจอีกทีว่ามันเขาจะเชิญสื่อไปทำไมเพราะว่าเขาจัดออนไลน์แต่เขาจะทำขึ้นภาพปกก่อนหรือเปล่าว่าเอ้ยจะมีงานอีเวนต์วันนี้วันนี้นะซึ่งถ้าไม่ได้เชิญสื่อแล้วเขาอาจจะโชว์ตัวภาพที่เชิญชวนคนดูงานของเขาอีเวนต์ของเขาเนี่ยก่อนก็ได้นะครับเป็นหน้าที่น่าสนใจนะครับว่ารอบนี้จะมีการขึ้นภาพอะไรยังไงวันไหนบ้างนะครับผมแต่หลักๆนะครับต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะครับวันที่แปดกันยายนนี้นะครับผมถ้าเป็นจริงเราก็มีนัดกันนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นด้วยกันละกันนะครับว่ามีข่าวสำหรับวันเปิดตัว iPhone สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนที่รอจะได้มีความหวังสักทีแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยละกันนะครับน่าจะมีคนหลายคนที่รอ iPhone สิบสอง อยู่นะครับและก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยละกันนะครับจะได้มาเจอตี๋โอแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้อาตี๋รีวิวต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสวัสดีครับ